เอาละครับผมพาท่านผู้ชมไปดูต้นท็อป อันนี้ต้นท็อปที่หนึ่ง ต้นท็อปที่หนึ่งครับ อันนี้นะครับ อันนี้ต้นท็อปที่สอง ต้นท็อปที่สองนะครับผม ต้นท็อปที่สอง อันนี้คือต้นท็อปที่สามนะครับ ต้นท็อปที่สามเนี่ย ต้นท็อปสามต้น มันจะน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ไปดูกันเลย นี่นะครับสามต้นท็อป เดี๋ยวรอเครื่องชั่ง แป๊บหนึ่งนะครับผมเอาละครับถึงเวลาที่ท่านผู้ชมลอยคอโอ้รอคอย
ลองดู
นะครับลองดูครับสามก้อนนี้จะเป็นน้ำหนักเท่าไหร่
ว่า
และเป็นเงินกี่บาทเอาลองเมืองพ่อไง
ของจริงอันนี้ทำได้
โอ้โห สิบกิโล
สิบกิโล
ต้นท็อปของสวนนะครับสิบกิโลอ่าฮะสามต้น อ่าฮะเป็นไงจ้าจุกจุกไหมจ้านั่นแน่
เออ